สวัสดีครับวันนี้ ตังตื่นขึ้นมาครับเจอน้ำท่วมเลยครับหนักกว่าวันนั้นอีก
แล้วทำเป็ดลอยมากับน้ำด้วยไหม
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วก็มีปลาช่อนอยู่
ไหน
ตรงนู้น
เดี๋ยวค่อยไปดูกันดูน้ำก่อนนะ พามาดูน้ำพาเพื่อนๆมาดูน้ำก่อน
ได้ปลาได้ปลา ปลาตังได้ปลาแล้ว
ตอนนี้กำลังจับปลาอ่ะ
ปลาน่าจะพัดไปจากตรงนู้นที่มีน้ำท่วมเยอะ
นี่นะครับน้ำเยอะมากเลย
หอยหาง่ายมากครับมันจะปลิวมา แต่ว่า ปลาว่า แต่ว่ามันไม่ตกก็ปลามันน้ำแรงนะ น้ำแรงเค็มมันก็จะ พาปลามาด้วยยังไงปลาตัวใหญ่มาก
ไหนไหนสาธิตวิธีการจับปลาให้หน่อยสิ ไหนอ้าว
ว่านี่วิธีนี้รู้จักนี่
ไหนจับยังไง ไหนไปเดินเดินไปทางนั้นเดินไปลองดูเจอปลาแล้วเจอปลาแล้วเร็ว
ทำจากว่าลงมา
ตอนนี้กำลังยืนรอให้ฝนซาแล้วก็จะไปจับปลาใช่ไหม
ใช่
จะเอาไปไหนครับจับแล้วเอาไปไหนครับ
จับได้เอาไปทอดครับเฮ้ยไม่ใช่เอาไปปล่อยครับ
เอาไปทำอะไรนะ
เอาไป ทอดครับเอ้ยไปเอาไปปล่อยครับ
เอาไปปล่อยไม่เอาไปทอด <laughs>
ปลาช่อนอะไรทอดได้
ทำเป็ดจับได้สักตัวยังเมื่อกี้
ยัง นะผมจับไม่ได้สักตัวเลยไม่ได้ปลาเลยสักตัวเลยได้แต่ปลาทอง
ตอนนี้ฝนยังลง
ได้แล้ว
หนาเม็ดหนามากครับ
โดนี่ เล่นน้ำกันก่อน
ตัง นี่นะครับเราจับ ปลาช่อนได้แล้วนะครับนี่ของทำดูของทำดิ
ปลาช่อนยักษ์ครับ
ดูของทำดิโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะทำ เอานี่ของกระตังนะฮะ โอ้โหใหญ่มากตังอย่าทำเดี๋ยวตก
โอ้โห
นี่
ทำได้ตัวนึงดิ
ถึงจับไปจับเลยไปตัง
โอ้
โอเค เราเจอฝูงลูกปลานะครับ น่าจะเป็นฝูงปลาหมอ นี่ครับ เห็นไหมครับน้องๆ ปลาหมอนะครับเต็มถนนเลย นี่ก็สภาพถนนนะครับ ครับนี่กระตัง กำลังจับปลาแล้วเอาจับ เห็นหรือยัง
ปิดอยู่
เห็นหรือยัง
ป๊าป๊า
ทำไปหาร่มก่อน
อย่าเลย
ตักหรือยัง ไหนดูซิปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ
ปลาหมาครับ
ปลาหมอไม่ใช่ปลาหมา เออระวังตกเดี๋ยวร่วง
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
โอ้โห หลายตัวเลย ดูสิเดี๋ยวแป๊บ
ปลาหมา
ไหนอยู่นิ่งๆลูก อยู่นิ่งๆครับ
ไม่เอาปลาหมอครับจะเอาปลา พยาบาล
ปลาพยาบาล อ้าวถ่ายรูปกับปลาหมอหน่อยสู้ๆ เอาหันมายิ้ม
ไปไป พอแล้วเข้าไปเดี๋ยวน้องทำ